นะครับสวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้พี่ก็จะมาสอนเรื่องอะไรครับเรื่องหลักธรรมาภิบาลนะครับหรือว่า Good Governance นะฮะ6ประการนะครับ ประการแรกก็คืออะไรครับหลักนิติธรรมนะครับประการแรกก็คือหลักนิติธรรม ประการที่2ก็คือหลักคุณธรรมนะฮะประการที่3หลักความโปร่งใสนะฮะ ประการที่4ก็คืออะไรครับ หลักความมีส่วนร่วมนะฮะ ประการที่5ก็คือหลักความรับผิดชอบนะครับประการที่6ก็คือหลักความคุ้มค่านะครับ มันมีผล ต่อเรายังไงก็คือมีครับ ให้เราจำเข้าไปสอบ ก็คือให้เราจำ6ประการนี้นะฮะเพื่อที่จะเอา ความรู้ไอ้6ประการนี้นี่ ไปทำข้อสอบเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้6ประการนี้มันออกข้อสอบนายสิบตำรวจทุกปีนะฮะ ปีละ 2-3 ข้อเลยนะครับในหมวดของวิชาสังคมครับ ในหมวดของวิชาสังคมปีละ 2-3 ข้อนะครับ มีทุกปีนะครับย้ำว่ามีทุกปี นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่ามองข้ามนะครับหลักธรรมาภิบาลคนส่วนใหญ่จะอะไรครับคนส่วนใหญ่จะมองข้ามนะครับ ทุกข้อย้ำว่าทุกข้อเป็นคะแนนหมดนะฮะ ไม่ว่าจะง่ายจะยากแค่ไหนทุกข้อ1คะแนนเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นเราเลือกทำตัวที่มันง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นตัวยากเราก็ไม่ต้องไปสนใจเลย เราทำตัวง่ายได้เยอะ ส่วนคนที่ทำตัวยาก ก็ปล่อยเข้าไปนะฮะเพราะว่าการที่สอบนายสิบตำรวจนี่เขาไม่ได้คัดคนว่า คุณต้องทำข้อสอบข้อยากเท่านั้นถึงจะสอบผ่านอันนี้เขาไม่ได้บอกนะฮะ ไม่ได้เขียนไว้ในระเบียบการนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกทำเฉพาะข้อที่มันง่ายๆให้ได้เยอะที่สุดนะฮะส่วนเวลาที่เหลือจากการที่ทำข้อที่ง่ายแล้วเราค่อยเอาไปทำข้อที่มันยากๆกัน นะฮะอันนี้คือหลักการทำข้อสอบนะครับ คนส่วนใหญ่ที่สอบติดก็ใช้หลักการนี้กันหมดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับหลักธรรมาภิบาลหรือว่า Good Governance นี่คืออะไรนะครับ มันจะมีด้วยกัน6ประการใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6ก่อนอื่นเรามาดูประการแรกกันก่อนนะฮะประการแรกเขาบอกว่าอะไรครับประการแรกมันบอกว่าหลักนิติธรรม พี่จะสรุปให้สั้นๆหลักนิติธรรมนิติเห็นคำว่านิติไหมครับ นิติ เกี่ยวกับกฎหมายครับจำไว้ว่ามันต้องเกี่ยวกับอะไรครับกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับและกติกาต่างๆกฎหมายนะครับ กฎหมาย อะไรครับ กฎระเบียบ กฎระเบียบ แล้วก็อะไรครับ ข้อ บังคับนะครับข้อบังคับ แล้วก็กติกา ต่างๆนั่นเองนะครับ กติกาต่างๆ จำแค่นี้นะครับหลักนิติธรรมก็คือเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับกติกาต่างๆนะฮะต่อไปเรามาดูประการที่2กันประการที่2เขาบอกว่าหลักคุณธรรม หลักคุณธรรมคืออะไร เอาง่ายๆครับหลักคุณธรรมก็คือการเชื่อมั่นในความถูกต้องดีงามเห็นความถูกต้องดีงามกาเลยครับ ไอ้โจทย์ถามว่า มันจะมี keyword ในโจทย์ก็คือมันจะมีคำว่าดีงามอะไรนี่แหละ นั่นแหละครับก็คือ keyword ของ หลักคุณธรรมนะฮะ ให้ keyword เป็นสั้นๆก็คืออะไรครับ การ เชื่อมั่นนะฮะ การเชื่อมั่นอะไรครับการเชื่อมั่นใน ความถูกต้องดีงาม ความ ถูก ต้อง ดีงามนะครับเห็นคำว่าดีงามไม่ต้องเดาอะไรยากครับคุณธรรมแน่นอน ง่ายๆนะครับหลักการสังเกตมันก็ง่ายๆเห็นคำว่านิตินี่หลักนิติธรรมนี่ ในโจทย์มันจะมีมันต้องมีสักคำแหละคำว่ากฎหมายหรือว่าข้อระเบียบอะไรต่างๆเราก็ กา choice ที่มีคำว่าหลักนิติธรรมเลยนะฮะ เพราะว่า choice มันจะให้มาเป็นหลักนิติธรรมหลักคุณธรรมหลักความโปร่งใสหลักการมีส่วนร่วมมันจะให้มาแบบนี้นะฮะส่วนโจทย์เนี่ยมันจะเป็น keyword ที่ผมให้ไปเนี่ยมันจะเป็น keyword นี้ในโจทย์มันจะมีสักคำหนึ่งนะฮะ มันจะมีสักคำหนึ่งที่อยู่ในโจทย์นะครับ ต่อไปหลักความโปร่งใส หลักความโปร่งใสคือยังไงนะฮะหลักความโปร่งใสก็คือความตรงไปตรงมานะฮะตรวจสอบได้ ความ ตรง ไป ตรงมานะครับ ตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้ครับ ตรวจสอบได้แล้วอะไรอีกครับตรงไปตรงมาตรวจสอบได้มีความสุจริตบริสุทธิ์ใจใช่ไหมครับ มีความอะไรครับ มีความสุจริต บริสุทธิ์ใจ บริสุทธิ์ใจนะครับ มันจะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือเปิดเผยได้เปิดเผยได้อันนี้ เปิดเผยได้ เนี่ย keyword ของมันนะฮะในโจทย์มันจะมีสักคำหนึ่งแหละครับที่บอกว่าไอ้เปิดเผยได้ตรวจสอบได้มีความสุจริตบริสุทธิ์ใจ มันจะมีคำใดคำหนึ่งที่อยู่ใน keyword ที่ ผมให้ไปนะครับก็คือในหมวดของหลักความโปร่งใสนะฮะ มันก็ไม่ได้ยากนะครับเปิดเผยก็คือโปร่งใสตรวจสอบได้ก็ต้องโปร่งใสอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันไม่มีหลักการอะไรยากเลยก็คือเรา สังเกตคำ keyword มันไอเห็นคำว่าดีงามต้องหลักคุณธรรมแน่นอนนะครับ ต่อไปหลักความมีส่วนร่วม ตรงกับชื่อเลยครับความมีส่วนร่วม นะครับ ก็คือ มีส่วนร่วมในการรับรู้มีส่วนร่วมในการอะไรครับแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมในการ รับรู้ ในการรับรู้ มีส่วนร่วมอะไรครับ มีส่วน ในการครับ มีส่วนในการ แสดง ความ คิด เห็น แสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็อะไรครับ มีส่วนในการอะไรครับ การ ตัดสินใจนะครับ ก็คือเรามีส่วนร่วมนั่นแหละ ตัดสินใจนะครับ ในโจทย์มันก็จะมีคำประมาณนี้อยู่ในโจทย์เราก็ตอบหลักความมีส่วนร่วมได้เลยนะฮะต่อไปหลักความรับผิดชอบก็นะครับรับผิดชอบต่องานและหน้าที่นะครับ รับผิดชอบ ต่องาน และ หน้าที่นะครับ ต่อไปหลักความคุ้มค่าก็คืออะไรการบริหารจัดการงานให้เกิดความคุ้มค่านั่นเองนะฮะ การบริหาร จัดการ งาน ให้เกิดความคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเราจำแค่ 6 ประการนี้แล้วก็ keyword ไอ้พวกนี้ได้นี่ เราก็สามารถทำข้อสอบเรื่องนี้ได้แล้วนะครับก็คือเรื่องหลักธรรมาภิบาลมันจะอยู่ในหมวดของสังคมนะฮะ มันจะอยู่ในหมวดของสังคมนะครับ ข้อสอบนายสิบตำรวจของเรานะฮะ ต่อไปเราจะไปดูว่า ลักษณะของข้อสอบหลักธรรมาภิบาลนายสิบตำรวจ มันจะออกประมาณไหนก็คือ ข้อสอบที่ผมเอามาให้ก็คือเป็นข้อสอบจริงนะฮะเป็นข้อสอบจริงย้ำว่าเป็นข้อสอบจริงนะฮะที่เคยออกข้อสอบนายสิบตำรวจมาแล้วนะครับที่เคยออกข้อสอบนายสิบตำรวจมาแล้ว เราก็จะไปดูกันเลย นะครับสำหรับข้อที่1ข้อที่1เขาบอกว่าอะไรครับ ข้อที่1เขาบอกว่านายดีเป็นข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอะไรครับซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละและอะไรครับและนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม นายดีปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาลข้อใดนี่ choice มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ choice มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ keyword ที่ผมให้ไปเมื่อกี้อะไรครับ Keyword ก็คือซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับซื่อสัตย์สุจริตมันตรงกับหลักข้อไหนครับเนี่ยมาดูกันเลย คำว่าซื่อสัตย์สุจริตมันจะตรงกับหลักความโปร่งใสใช่ไหมครับเนี่ยมีความสุจริตนะครับเนี่ยเห็นไหมหลักความโปร่งใสนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ยากถ้าเราจำ6ประการนั้นได้แล้วก็ keyword ที่ผมให้ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ อะไรครับ choice ขอไข่ใช่ไหมครับไม่ใช่ขอไข่ดิหลักความโปร่งใสก็คือ เนี่ย choice ข้อที่3นะครับ หลักความโปร่งใสนะเพราะว่าอะไรครับเราเห็น keyword แล้วเนี่ย นะฮะก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละและนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมนะครับ keyword ก็คือ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ มีความโปร่งใสนะฮะ ต่อไปเราไปดูกันนะครับ ไปดูกันข้อที่2กันเลยนะครับ ข้อที่2เขาบอกว่า อะไรครับการยึดถือและ ความเชื่อมั่น ในความถูกต้องดีงามเห็นอะไรไหมครับดีงามเห็นคำว่าดีงามตอบได้เลยครับอะไรอ่านโจทย์ให้จบก่อนนะครับ คืออะไรครับคือหลักธรรมาภิบาลข้อใดเขาบอกว่า การยึดถือและความเชื่อมั่นในความถูกต้องดีงามคือหลักธรรมาภิบาลข้อใดเห็นดีงามเห็นอะไรครับ ตอบได้เลยก็คือคุณธรรมนะครับพวกไอ้ดีงานไอ้ไม่ใช่ดีงานนี่ดีงามนะฮะก็คือคุณธรรมนั่นเองนะครับตรงกับใช้ขอไข่นะครับ ตรงกับใช้ขอไข่ อย่างที่ ให้ไปเลย keyword ดีงามเนี่ยเลื่อนขึ้นมาดูนะฮะ ดีงามอยู่ตรงไหน ดีงามดีงามเนี่ยเห็นไหมดีงามอยู่ตรงนี้ ก็คือเชื่อมั่นในความถูกต้องดีงามนะครับก็คือหลักคุณธรรมเห็นดีงามตอบได้เลย พวกคุณงามความดีแบบดีงามด้านจิตใจครับหลักคุณธรรมนะครับ ต่อไปข้อ3นะฮะ ข้อ3เขาบอกว่าอะไรครับข้อ3เขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่หลักธรรมาภิบาล ก่อนอื่น ถามนักเรียนก่อนว่าถ้าเราจำ6ประการนั้นไม่ได้เราจะสามารถตอบข้อนี้ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะครับเราจะไม่สามารถตอบข้อนี้ได้เลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้6ประการนั้นมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่ท่องได้แล้วหรือว่าจำได้แล้วเขาก็จะรู้ว่า ข้อที่ไม่ใช่หลักธรรมาภิบาลนี่คือ ช้อยงองูนะครับหลักการปกครองไม่มี หลักนิติธรรมที่เราว่าเกี่ยวกับกฎหมายนะมีหลักความโปร่งใสก็คือ keyword ก็คือซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมมีหลักการมีส่วนร่วมก็คือมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมในการ รับรู้อันนี้ก็มีนะฮะ ถ้าเราจำไม่ได้เราก็ตอบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อ3เนี่ยตอบใช้งองูนะครับ ไม่ได้ยากเลยแค่จำแค่นั้นเอง นะครับถ้าขี้เกียจจำ ก็ต้องจำนะครับ ถ้าขี้เกียจจำก็ต้องจำอยู่ดีนะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราทำคะแนนได้แล้วก็สอบผ่านได้เป็นตำรวจกันทุกคนนะครับ ต่อไปข้อที่4นะฮะข้อที่4เขาบอกว่าอะไรครับ ข้อที่4เขาบอกว่า ผู้ที่มีความอะไรครับสุจริตบริสุทธิ์ใจเห็นไหมสุจริตไม่อีกแล้วบริสุทธิ์ใจ แม้จะมีความรู้น้อยก็ย่อมทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม ได้มากกว่าผู้ที่มีความรู้มากแต่ไม่มีความสุจริตนะไม่มีความบริสุทธิ์ใจสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลข้อใดก็คือ คนที่มีความสุจริตบริสุทธิ์ใจนี่ถึงเขาจะมีความรู้น้อย แต่เขาก็ย่อมทำประโยชน์ให้แก่ส่วนอะไรครับส่วนรวมได้มากกว่าไอ้คนที่มีความรู้มาก แต่ไม่มีความสุจริตไม่มีความบริสุทธิ์ใจเลย ก็คืออะไรมีความโปร่งใสนะฮะ ความโปร่งใสนะครับตอบช้อยขอไข่นั่นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยหลักธรรมาภิบาล6ประการ Good Governance นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ขอให้เราเก็บคะแนนกันให้ได้ทุกคนแล้วก็เก็บให้ได้ทุกข้อสำหรับเรื่องธรรมาภิบาลนี้ นะครับ ต่อไปคลิปเรื่องอะไรก็ คอยติดตามชม ในคลิปต่อไปกันนะครับ